สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายเบกกี้รัสเซล ไฟว์อัพ กางเกงสำหรับสาวสมาร์ท เพอร์เฟคเชฟ
เรามา phone in กับศูนย์ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทุกวันพี่ปุ๋ยจะต้องทุกสัปดาห์นัดไม่ได้มาใช่ไหมจะมีการ
ครับผม
phone in กับศูนย์ตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้แบบถามสารทุกข์สุขดิบเป็นไงบ้าง
อ๋อ ครับ
ขายได้ไหมอะไรยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสายของเรานะคะร้านที่
อืม
ยังไม่รับ
เราจะพูดคุยด้วยก็คือร้านปันปันนะคะบิวเทียสจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ
อ๋อเคยเคย
อืม
เคย
โฟนอินร้านนี้
ค่ะ
ครับ
ขอนแก่นดูเหมือนจะมีอบรมแต่งหน้าเร็วๆนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเต็มล้นหลามพระรามเก
ค่ะ
โอ้
้า
ค่ะ
โห
แต่แต่คือนัดไม่ได้อัปเดตเลยใช่
เต็มมาก
ครับ
ไหมภาคหลังนะคะที่ผ่านมาแต่ก่อนเวลามีศูนย์
คือที่บ้านเลิกขายแล้วไง
เออแบบจะมีอบรมสอนแต่งหน้าแต่ก่อนก็นานๆมีทีเดือนหนึ่งมีไม่กี่ที่
ครับ เออ
ช่วงนี้มีทุกอาทิตย์เลย
โอ้เต็มมากจะบอกชัยภูมิควรจัด
แล้วขายดีมากบอกแม่กลับมาขายเลยตอนนี้
เออ
เอ็ม ที ไอ
เออ
ขายดีมาก
ขายดีม
เออเออ
เต็มทุกรอบสาย
าก
อ่าตอนนี้สายพร้อม
พร้อม
ค่ะ
แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสุกัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึง
อ๋อ
feedback รอบที่แล้วที่จัดไปเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อลูกค้าประทับใจมาก
อ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ื
ืม
ม
ไม่คาดฝันเลยว่าเอ่อลูกค้าจะให้ความสนใจมากขนาดนี้ <laughs> ต้อง
ค่ะ
ครับ
ขอต้องขอบคุณบริษัท เอ ที ไอ ด้วยนะคะ
โอ
คือ
้
ค่ะ
feedback ดีมาก เพราะฉะนั้นรอบนี้คิดว่าน่าจะเต็มเร็ว
ค่ะ ครั้งที่แล้วกี่คนคะที่มาเรียน
ครั้งที่แล้วเอ่อวันละวันละน่าจะร้อยกว่า
เยอะ
โอ
โอ
ใช่ไหมคะ
้
อ๋อ้เขา
วัน
ค่ะ
จัดสองวันเขา
ละร้อยกว่าคน
ใช่ค่ะแล้วก็
จัดสองวัน
ค่ะ
ยอดขายถล่มทลายด้วยนะคะ
ครับ
สองวันติดแล้วก็แน่นทั้งสองวันที่มาเรียนแล้วหลังจากนั้นก็คนก็ซื้อ เอ็ม ที ไอ ใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
ใช่ค่ะ
ยอดขายถล่มทลาย
สุดยอดมาก
อืม
<laughs>
เลย
นี่ก็คือร้านปันปันคอสเมติกนั่นเองนะคะร้านอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ค่ะ
ของจังหวัดขอนแก่นคะ
อ่าอยู่ถนนรื่นรมย์นะคะเยื้อง
ครับ
ค่ะ
กับอ่าการประปาค่ะ
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
อืม
ว่าจะเรียกว่าเป็นตลาดโต้รุ่งก็ได้ค่ะลูกค้าจะรู้จัก
ตลาดโต้รุ่ง
อ๋อถ้า
ในนามตลาด
อ๋อ
โต้รุ่งนึกออก
โต้รุ่งใช่ค่ะ
ทำเลดีดีขายโต้รุ่งไหม
อืม
มัน
คะ
ถือว่าเป็นทำเลทองเลยนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
คุณสุกัญญาครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนครับผมแล้วก็มีอุปสรรคในการขายไหมครับ
อือหือ
อ๋ออันนี้ก็ต้องเอ่อก็ต้องพูดตามตรงนิดนึงนะคะก็มีอยู่บ้างค่ะ
ครับ อืม
มีอยู่บ้าง
ค่ะ
เนาะแต่ก็ยังขายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ยังขายได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วเอ็ม ที ไอ ตัวไหนขายดีคะตอนนี้
ก็จะเป็นเอ่อครีมรองพื้นนะคะ
ค่ะ รุ่นไหนคะ
รองพื้นแป้งฝุ่นก็ของที่ร้านก็จะเป็นรุ่นเอ่อรุ่นทรายแล้วก็รุ่นเอ่อฟรีเพอร์เฟก
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีของคุณจอยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ เอ็ม ที ไอ มาจัดงานลูกค้าก็สนใจตัวนี้ขึ้นมาเยอะค่ะ
คือสรุปก็ขายดีทุกรุ่น
ทุกรุ่นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ลูกค้าค่อนข้างหลากหลายนะคะ
โอ
<laughs> ค่ะ
้
ค่ะ
มีกลุ่มไหนบ้างคะลูกค้า
ทั้ง
ลูกค้าของที่ร้านก็เอ่อไม่ถึงวัยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อืม
วัยอายุหรือเปล่าคะ
มีหลายช่วงวัยใช่ไหมคะ
มีคนทำงานเนาะ
ก็ อ่าคนทำงานต้นๆแล้วก็ค่ะมีร้านเสริมสวยที่ซื้อเอาไปแต่งหน้าให้กับ
มีร้านเสริมสวย ให้ลูกค้า
เจ้าสาวค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ก็มี
แต่
โอ้
หลาย
ขอนแก่นร้านเสริมสวยเยอะมา
ใช่ช่างแต่งหน้าก็เยอะ
ก เยอะมาก นางงนางงามเยอะมาก
เยอะ
เวทีที่ขึ้นชื่อที่นี่คือนางงามไหม
ค่ะ
ใช
อ๋อ
่ ค่ะไหม
อืมใช่ค่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
โอ
ค่ะใช่ค่ะ
ตกร้อบมาแล้วค่ะค่ะ
จริงเหรอ
อา
พี่ปุ๋ยเคยเป็นกรรมการไหมครับ
ที่ขอนแก่นยังไม่ได้ไป
ครับ
ค่ะ
นางงามไหม
นางงามไหมนะฮะเออ
อืม <chuckles> ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
เอ่อปันปันเปิดมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
เหมือนคุณพี่มีสองร้านป่ะคะ
ค่ะ
เคยจำได้
เอ่อมีสามค่ะ
โอ
ค่ะ มี
มีสาม
้
ร้านไหนบ้างคะ
ร้าน
เอ่อมีบิวเทียสถนนลื่นลมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สาขาสองจะอยู่ถนนหน้าเมืองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปันปันก็จะเป็นสาขาสามอยู่
อืม
โอ
ถนนรื่นลม
อุ้ยดูแลยังไงคะตั้งสามสาขา
้ เปิดมาห้าปีมีสามสาขานี่ถือว่าสุดยอดเลย
อ๋อ
แบ่งเวลายังไงคะเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะเอ่ออีกสองสาขาแรกนี้เปิดเปิดสิบกว่าปีแล้วค่ะแต่หมายถึงว่าปัน
ค่ะโอ้โฮ
อ๋อ
ปันนี่เพิ่งเปิดค่ะ
ค่ะ
เป็นสาขาน้องใหม่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อปันปันน้องใหม่
ก็แสดงว่าในธุรกิจเรื่องความสวยความงามที่เขาบอกว่า เฮ้ย ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีซบเซา แต่จริงๆแล้วก็ยังโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ยังไปได้ค่ะคนก็
อืม
จริง
ยังคงรักความสวยอยู่
อืม ค่ะ
ๆ เรื่องความสวยความงามตอนนี้คือถือว่ายังโอเคอยู่นะ แม้กระทั่งเรื่องของศัลยกรรมหรือว่าเรื่องของเครื่อง
ค่ะ
ครับ
สำอางหรือวงการเสริมสวย
อืม
คือคนก็ยังรักสวยอยู่ แล้วตอนนี้
ค่ะ
คนเริ่มตื่นตัวในเรื่องของความสวยมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
คือผู้หญิงสมัยเนี้ยตอนเนี้ย
ใส่ใจตัวเองมากขึ้น
ตื่นตื่นตัวมากขึ้นเหมือนเขาอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้
ค่ะ เพราะกระเทยจะสวยกว่านะ
ก็เธอสวยกว่า
อ๋อ
คะ
จริงๆครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
เขาดูแบบว่า active ขึ้นเยอะ
เออ
ใช่
เลยอ่ะ
พูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ อ่า
จะมีการจัดแต่งหน้าอบรมแต่งหน้าตัวเองอีกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันไหนที่ไหนยังไง
เอ่อ
นี่ไง
เอ่ย
วันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคม
สามสิบ
อืม
นะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันที่เอ่อสามสิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สองวันเลย เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ
ใช่ค่ะสองวันใช่ค่ะค่ะก็เป็นจัดที่โรงแรมเดิมนะคะโรงแรมโคสะ
สาม
โคสะ
ค่ะ
โรงแรม
อืม
ค่ะ
ใหญ่มาก
โรงแรม โอ้โหรุ่น
ซึ่งห้องหนึ่งจุได้เป็นร้อย
โอ
ใช้่นะคะก็
อันนี้บัตรราคาเท่าไหร่คะ
เอ่อราคาเดิมค่ะ
เท่าไหร่คะ
<laughs>
สาม เท่าไหร่เอ่ย
เอ่อคุณใหญ่ราคาเดิมค่ะคุณใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ให้
โทรไปที่ร้านเนาะ
ท่านผู้ชมเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ของ เอ็ม ที ไอ Training ก็ได้
เฟซบุ๊ก
แล้วก็ไ
ค่ะ
ค่ะ
ม่แน่ใจว่ารับวันละกี่คนนะคะร้อยร้อยเท่าไหร่คะ เต็มที่
เอ่อร้อยเป็นที่ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบคน
ร้อยห้าสิบ
สิบ
ค่ะ
โหนี่คือเต็มที่เยอะโอ้เยอะมาก
แล้วกลางวันก็มีอาหารให้ใช่ไหมคะ
อาหารอยู่แล้วอาหารโรงแรมใช่
ค่ะอาหารของที่โรงแรมค่ะ
ก็ดูแลทุกอย่าง
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้มี
เลย
ค่ะแล้วก็มี coffee break ด้วยนะคะ
เต็ม อ๋อมี Coffee Break
อืม
อ๋อ
ค่ะสองเวลา
มีเต็มไปบ้างยังคะ
ก็มีลูกค้าตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มโอนเงินมาแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
นี่ขนาดอีกตั้งนานนะ
ใช่ใช่เขาจะต้องรีบรีบจองแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะเต็ม
ใช่ใช่
อ
ก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์
ืม
ใช่ค่ะ
ก็จะตามมา
ค่ะ
เพราะมีลูกค้าหลายท่านที่พลาดรอบที่แล้วอะค่ะต้องโอนเงินคืนลูกค้าไปหลายท่านเลย
อืม
ค่ะ มีแบบ
อ๋อ
ค่ะ
จากจังหวัดใกล้เคียงมาไหมคะ
ใกล้เคียงมีไหมครับ
มีนะ
อ๋อมีมีค่ะมีค่ะ
อืม มหาสารคาม
สาร
ก็
ร้อยเอ็ด
คาม
มหาสารคามค่ะ
เพราะว่า เหมือนเขามาไม่ได้ไกลมากอ่ะ
ชัยภูมิ
อืม
อุดรก็มาได้นะ
ฉันต้องรีบไปเปิดที่บ้านฉันแล้วยังไม่มีใครทำ
อุดร เออสารคามสารคาม
อ่ะ ก็สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยเบอร์โทรร้าน
ครับ
ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
Facebook
ค่ะปันปัน
ปันปันคอสเมติก แล้วก็ไลน์อันนี้ ปันปอมปันปัน
ป้อมปันปันป้อมปันปัน
ป้อมปัน
ป้อมปันปัน
อ๋อ
ปัน
นะ
ป้อมปันปัน
ค่ะ
คะ
อันนี้สั่งสินค้าทางไลน์ได้ใช่ปะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
อ๋อ ส่งทั่วประเทศไหมคะ
ใช่ค่ะทั่วประเทศไทยค่ะ
อ๋อดี
โอ
มี
้
มากครับ
ค่าส่งไหมคะ หรือว่า
อ๋อมีค่ะมีมีค่าส่ง
ครับ
มีค่าส่งนิดหน่อยนะค
ค่ะ ค่ะนิดหน่อ
เออเออเออ
ะ
ยค่ะใช่ค่ะ
พอบอกส่วนลดที่ร้านได้ไหมคะว่าว่า
ของ เอ็ม ที ไอ นี้เราลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ค่ะ โอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
้
เลย โอ้โห
ใช่ค่ะ
ลดเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ขอให้ขายได้ดี
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ยอด
ขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่ เราจะบอกว่า
ครับพี่
เอ็ม ที ไอ เนี่ยไปปูฐานที่นี่เอาไว้ตั้งแต่สมัย
สมัยไหนครับ
ที่
ทำไม
โอ้โหพูดคำว่าสมัยนี่คือต้องนานมากเลยนะพี่นะ
สมัยที่ขอนแก่นยังมีเทคอยู่
โอ
เออ โอ้ เทค้เลย
แล้วไปขอนแก่นนี่นะแบบว่ามันสวิงมา
อืม ค
เทค
ก
่ะ เลิศคุณแม่ไป
เทคคืออะไรอะเราไม่เข้าใจคำว่าเทคอะ
คุณแม่ไปปู เอ่อรากฐานไว้ดีแล้ว
เรา เรา
ใช่ใช่
เราเรารู้จักแต่ผับ
ผับ คุณแม่เทค
บาร์ เทคคืออะไรฮะพี่เป็นไงฮะ
ดิสโก้เทคเนี้ยเหรอคะ
เออเดี๋ยวก่อนก่อนบวชนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเทค
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เตรียมโทรเลยนะคะมี
โทรเลยน
ครับ
ของแจกค่ะ
ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ